ดูค่ะ ไอ้กัน สวัสดีครับ มาบุก โอ้ย ให้นอนหน่อยไม่ได้หรือไงอ่ะ Må vi stå opp nå da? Mamma er trøtt, skjønner du. อย่ามานะ อย่า กัน กัน เจอ นี่ก็ตัวหนึ่ง โอ้ย ขอนอนนานๆหน่อยสิ ยังไม่อยากตื่นเลยอ่ะ มันหนาวด้วยนะคะวันนี้ Marisa ก็อยากพักผ่อนนอนนานๆสักหน่อย ไม่ปลุกอยู่สิ ทุกวันเลยอ่ะ โอ้ย ขอนอนหน่อยสิ อ๋อ ตัวเองอยู่บ้านเขาไปทำงานอ่ะ อ๋อ ดู ต่อว่าต่อ หืม ดูขี้ช้าโอ้ ขี้ช้า ไอ้โมโม เอ้า มามาบุญ ยังไม่มีงูเลยอ่ะ เออ ดูสิคะโหล่ดูสิ มากดดันเราเห็นไหม มากดดันจังเลยนะลูกกดจังเลยนะลูกไอ้พี่จ๋าไอ้พี่จ๋า ไอ้พี่จ๋า อืม สวัสดีครับ Good morning Good morning Good morning โอ้ Good morning อืมอืม Morning ไอ้พี่จ๋าไอ้ตัวพี่จ๋า Hi Hi สิ Hi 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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ โอ้ย ต้องไปทำหน้าที่ หม่าม้าแล้วนะคะ ต้องไปทำหน้าที่แม่ที่ดีแล้วนะคะ อุ้ย พี่ต่อไปวิ่งเข้าไปวิ่ง เข้าไปวิ่งเล่น อืมขอไปวิ่งเล่นก่อนนะคะ ก่อนไปทำงานก่อนไปทำงาน งานก็ต้องทำลูกก็ต้องเลี้ยงนะคะ อืม